ป้าดาเล่าเรื่องวันนี้เผ็ดร้อนมันนะจ๊ะ เห็นหัวข้อข่าวประเด็นไฮไลท์วันนี้เนี่ยป้าดาบอกตรงๆนะคะ คุณผู้ชมที่รักค่ะป้าดาเนี่ยซัดยาพาราไปแล้วสิบเม็ดนะคะ มันปวดเศียรเวียนแห่จริงๆค่ะ ก็บองค่ะแม่นี่สิคะ สร้างวีรกรรมไม่จบไม่สิ้น ก็ดันไปโชว์กลางต่อคณะทูต หรือว่าคณะ ไอ โอ ที ค่ะ แล้วไปทำท่าใหญ่โตโตเหมือนกับว่าเป็นเจ้าของบ้าน แต่ที่ไหนได้ดันไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง แถมยังมีข่าวแว่วมาว่าไม่ดีแล้วเนี่ยยังคิดจะทรยศทรพีอีกต่างหากแน่สุดท้ายกัมพชูก็ต้องโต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  Thailand of Smile เราดีกันนะวันนั้นน่ะที่ไอเหตุการณ์ที่ว่าเด็กมันเมาน่ะอืมอย่าไปถือสาเด็กมันเลยนะ ให้อภัยเด็กมันเถอะโอ้โหป้าดาเนี่ยกินเหนียวห่อกล้วยอยู่ค่ะ คุณผู้ฟังขาเหนียวห่อกล้วยข้าวเหนียวเนี่ยติดคอหอยค่ะโอ้เมาแล้วกลางกลางแล้วโป๊ะงานนี้ เอ๊ะมันก็เสียชาติเกิดไหมไม่เอา ไม่ทำตัวแบบนี้นะคะ ไม่น่ารักนะบอง